ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอา วันนี้ฝนตกว่าจะวิ่งดินวิ่งยังไม่ถึงสิบเที่ยวตกอีกแล้ว ขั้นไปบูซ่ามานี่กำลังบำรุงรักษาอยู่ อันนี้แล้ว โอ้ยฝนตกอยู่ขอนแก่นครับ จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองหยุด กองเอเล่ครับ หยุดงานหยุดการเอา ผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ทำงานทำการไม่ได้เลย ซ่อมรถกับบ่แล้ววัดที่เอา ซ่อมปั๊มเต โอ้ ซ่อมปั๊มไปบูซ่ามาแล้วค่า แต่งสันเองมันบ่
<laughs>
ซ่อมปั๊มสิได้ทุนขึ้นง่ายบ่นี่
อ๋อบ่เป็นหยัง
เจ้ บ่น่ะหมอล่มไหมคือหมอล่มเราเปลี่ยนแล้วแมันบ่
เราเราเปลี่ยนมาแล้ว
เราเปลี่ยนลูกนี่เราก็ลูกนี่ติ
งานเปลี่ยนเบิด
โอ้แต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนด้านนั้น
อืม
มันเปลี่ยนอันนั้นแล้วเลยแมันบ่
จากที่แล้ว
แหนบก็แล้วแล้วเอา บ่มีหยังรีวิวรีวิว รถคันมาบูซ่าเลยโอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเหล้าใส่สองเหล้าเด้
เฮ็ดเล่าอีกที
เอาสั่นแลนกับสวเสมบ่ได้
เออแล้วน้ำสวเสียมบ่ได้เลยน้ำสีโรงเรียนสายแบก
หายเด้
ยางหัวสองขั้นบ่นะมื้อนี้โอ้ยฝนก็มาตกอีก งานก็บ่แล้วซ้ำ
อืม
เมื่อวานลง YouTube ก็ติดเหลียงอีก <laughs> อ่างมาฉลอง เว้ย นายเว้ย
จะร้องไง
ฮะ
จะร้องไง
ฉลองให้ฝนนี้ฝนยังมาตกอีกอยู่ ว่าจะร้องให้ฝนนี้มา โอ้ ซ่อมเองขับเองซ่อมเองพุ่นน่ะเก่งบ่นักเลงพ่อบ่บัด
เรื่องพ่อ
ของแท้เด้ โอ้ มันไปซ่อมได้นี่เลย ก็เป็นสร้างแล้วผู้ซ่อมจังเป็นสร้างได้เนาะ
งาน
ปั๊มลมบ่ขึ้นมาติ
ลมบ่ขึ้น
เอา ซื้อชุดซ่อมเต
ดูชุดซองมา
ซื้อชุดซ่อมก็หายกิน กินคอมด้วย ซ่อมเราเล่นเอาจัก สันอยู่แจ้งเฮ็ดงานได้มันก็สิได้อยู่
ครับ
อันเฮ็ดบ่ได้นี่ต้องหารับจ็อบ
เอาก็สิไปลงน้ำสวเสมนี่เนาะ
อ่า กินเลยเนาะ
อืม
ตรวจจัดตรวจจัดโอ้ ซุ่มนี่ว่าสิย้ายรถยังใช่ได้ย้ายติ
เอาฝนมาก่อนเนาะอยู่ทางพุ่นตกก่อนเด้
ทางไหน
ทางแก่น
เนี่ย
ฝนมาแต่ในเมืองพุ่นเนาะ
โอ้สิได้ย่างบูขึ้นมาแล้วบัดเอา
ว่ามันมื่นเนาะ